ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลแปลงของนางแก้วแก้วคำ ตั้งอยู่ที่หมู่เก้า ตำบลท้องฟ้า อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เริ่มต้นจากต้องการทำแปลงเกษตร จากแปลงนี้ต่อมาทางสำนักงานพัฒนาชุมชน และทางกำนันมองว่าพื้นที่ตรงนี้มีประโยชน์ จึงชักชวนให้นางแก้วแก้วคำเข้าร่วมโครงการเพราะทางโครงการจะทำการขุดสระน้ำให้เนื่องจากทางแปลงต้องการน้ำทำการเกษตร แต่ได้ประสบอุบัติเหตุ จึงให้บุตรชายเข้าอบรมแทนและได้เริ่มศึกษาวางแผนเข้าร่วมอบรมศึกษาเรียนรู้จากแปลงของเครือข่ายโคก หนองนาโมเดลในพื้นที่จึงได้นำทฤษฎีของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เรื่องการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งจะสอนเรื่องการห่มดินหลังจากที่เข้าร่วมโครงการพบว่ามีอุปสรรคทั้งเรื่องดินใหม่ การจัดการน้ำตลิ่งยุบตัวจึงทำให้ต้องหาวิธีรับมือ และศึกษาแก้ไขเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีการกักเก็บน้ำไว้ใช้เองอย่างพอเพียง และมีความอุดมสมบูรณ์มีการเพาะกล้าพันธุ์ผักด้วยตนเองและทำปุ๋ยอินทรีย์เป็นแหล่งการศึกษาดูงาน และเรียนรู้ด้านการทำเกษตรเกิดเครือข่าย และการนำผลผลิตของกลุ่มมาจำหน่ายเป็นศูนย์กลางของกลุ่ม มีการจดวิสาหกิจชุมชนการแลกเปลี่ยนแบ่งปันพันธุ์พืชกับกลุ่มเครือข่าย หรือกิจกรรมที่บ่งชี้ถึงความรักความสามัคคีเกื้อกูล นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ให้มีความสมบูรณ์มีศักยภาพ และความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้มีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานขนาดเล็กที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่นห้องน้ำถนนทางเดินในแปลงฐานการเรียนรู้ จุดเรียนรู้สร้างการพัฒนากลไกและเครือข่าย โดยการพัฒนาให้เป็นวิทยากร เพื่อกระจายทักษะการถ่ายทอดการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อให้เกิดกลุ่มใหม่ๆให้มากขึ้น การพัฒนาผลผลิตและผลิตภัณฑ์และส่งเสริมการตลาดนำผลผลิตโคกหนองนาออกสู่ตลาดนัดชุมชน ร้านค้าชุมชนแหล่งท่องเที่ยวเป็นต้น รวมทั้งขยายผลโดยการถอดบทเรียนเป็นเอกสาร เผยแผ่ความรู้นวัตกรรมผลสำเร็จของแปลงปัจจุบัน มีหน่วยงานเข้ามาศึกษามากมาย ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลโรงเรียนและเครือข่ายแปลงโคกนอกพื้นที่นอกจากนี้ ไม่ได้มีแค่แปลงโคกหนองนายังมีการขยายพื้นที่เป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มมีอาหารจำหน่ายที่หลากหลายทั้งพืชผักปลอดสารต่างๆ เช่นกล้วยผักสลัด เป็นต้น